เฮ้ย เบื่อ อยากไปเที่ยว
ก็ไปดิ
ไปไหนอ่ะ
ไปทะเลปะ
อุ้ยไม่เอาไปตั้งแคมปิ้งเขากันดีกว่า
โอ้ช่วง
ไม่อยากไปทะเลอยากไปทะเลอ่ะ
ไม่เอา
ไปดูสาวบิกินี่ไง
อากาศดีออก
ไปดำน้ำดูปะการัง
ไม่อยากไปเขาดำน้ำดูปะการังอย่างเงี้ยดีไม่เอายังไงก็ไปทะเลเชื่อดิไปทะเลดีกว่า
อากาศก็ดีด้วย
โอ้ยหยุด ไปยังไงไม่มีรถ
ไม่มีรถไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะที่ LTK เรามีบริการเช่ารถด้วยรถตู้ระดับ VIP หลายคัน รองรับผู้โดยสารได้หลายคน ภายในกว้างขวาง บรรทุกของได้เยอะ เบาะนุ่มนั่งสบาย แอร์เย็นทุกจุด พร้อมความบันเทิงทั้งจอภาพ และเครื่องเสียงครบครัน เดินทางได้มันสนุกทุกทริปแน่นอน
ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างอะพี่มันวุ่นวายไหม
ต้องใช้บัตรเครดิตไหมไม่มีบัตรเครดิต
เช่ารถได้กี่วันอ่ะ เลือกรถได้ไหม มีคนขับให้ไหมอ่ะ
กี่ที่นั่งอ่ะ เบาะนุ่มไหม
เช่าได้กี่วันอ่ะมีคนขับรถให้ไหมไปยังไงอ่ะ
แล้วต้องทำยังไงอ่ะ
ไม่มีบัตรเครดิตก็เช่าได้ เอกสารไม่วุ่นวาย อยากเช่ากี่วันก็ตามสบาย จองล่วงหน้าไม่กี่วันก็ได้ ขั้นตอนง่ายเพียง สี่ ขั้นตอน หนึ่ง. เลือกรุ่นรถที่ Facebook Fanpage LTK CARRENT สอง. ติดต่อเจ้าหน้าที่ทาง Inbox หรือทาง ไลน์ at LTK CARRENT สาม. ส่งภาพถ่ายบัตรประชาชนและสำเนาใบขับขี่ผ่านทาง ไลน์ at LTK CARRENT สี่. ชำระค่ามัดจำพร้อมทั้งส่งหลักฐานการชำระเงินมาที่ at LTK CARRENT แค่นี้เองก็มีรถไปเที่ยวแล้วครับ
ไปดิ รออะไรอ่ะ
เอ้ยไปแล้วเว้ย
โอ้ยมีทีวีให้ดูด้วย
แอร์เย็นฉ่ำเลย
มีซันรูฟสองบานด้วยเห็นป่ะ
นุ่ม
บังแดด
เอาแล้วตกลงเราจะไปไหนกันอะ
เออ
เออ
ไปไหนอะ
ไปไหน
เราไปไหนกันอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไปไหนอ่ะ
เออ What?